สวัสดีครับ วันนี้อยากชวนมองการสื่อสารของผู้นำไทยกับกัมพูชานะครับ จากกรณีปมขัดแย้งชายแดนที่หลายคนกำลังจับตาอยู่ตอนนี้นะครับ ฝั่งฮุนมาเน็ตนะครับ นายกกัมพูชา ใช้การสื่อสาร สร้างภาพลักษณ์ผู้นำรุ่นใหม่ พูดชัด สื่อสารเร็ว และมีที่ท่ามั่นใจนะครับ ส่วนฝั่งไทย ทั้งแพทองธารและภูมิธรรม จะเน้นการสื่อสารแบบทางการ สุภาพ อธิบายละเอียด แต่ยังไม่ชัดพอที่จะดึงความสนใจของสาธารณะนะครับ สรุปสั้นๆ ตอนนี้กัมพูชาอาจได้เปรียบเรื่องของการสื่อสารที่เข้มข้น และตรงประเด็นกว่าไทยครับ สวัสดีครับ